เป็นภาพแห่งการสมานฉันท์ที่สังคมรอคอยจริงๆค่ะ โดยล่าสุดสองเจ้าแม่แห่งตลาดสามัคคีธรรมเจ๊คิมพี่กอบสุขกับอายุเจ๊หงยอมจับมือกันให้ดูงานนี้รับรองแฟนๆละครสองผู้ยิ่งใหญ่ไม่เชื่อสายตาแน่นอน โดยทั้งคู่ยืนยันด้วยการจัดบิ๊กปาร์ตี้งานเลี้ยงใหญ่นำสองครอบครัวแปดพระนาง มาร่วมเต้นรำประกอบเพลงรักที่มีหัวหน้าทั้งสองครอบครัวอาต้อยเศรษฐาร้องให้ฟัง ประกาศการกลับมาเป็นมิตรแท้อีกครั้ง ส่วนสาเหตุที่ทำให้สองเจ๊ยอมสยบศึกรักที่ยาวนานมากว่า ยี่สิบ ปี จะเป็นเพราะอะไร แฟนๆต้องห้ามพลาดเด็ดขาดงานนี้สองเจ๊เล่นด้วยความอินกันสุดๆ เพราะต้องการให้เห็นว่าความรักและการให้อภัย คือสิ่งสำคัญที่สุดในนาทีนี้ค่ะ
ก็เรื่องก็ก็สนุกดีครับตามตามไปเรื่อยๆแล้วก็สนุกเพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ซึ่งเป็นคนรูปหล่อเนี่ย <laughs> ก็พยายามที่ให้สองคนเนี่ยปลองดองกันให้ได้ เพราะว่าต่างคนต่างมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วแล้วลูกมันก็รักกันดูแล้วสบายใจดูแล้วนอนหลับฝันดีดูแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้น่าดูมากครับสองผู้ยิ่งใหญ่ครับช่องสามครับ